สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ First Step on Tour นะคะ นี่คือจำนวนสมาชิกใน First Step ของเรานะคะ
ครับ บอยครับ ปาล์มครับ ตุ๊ก
First Step on Tour มายังผาเก็บตะวันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนสมาชิกเรานะคะ แต่ละคน อันนี้พี่บอยนะคะ
สวัสดีครับบอยครับ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ ความรู้สึกในการมาผาเก็บตะวันครั้งนี้
เย็นครับ
แค่นี้เหรอคะ
เย็นนะ
แค่นี้เหรอคะ
ค่ะสนุกมากค่ะ
ต่อไปเรามาดูแม่บ้านเรานะคะ แม่บ้านประจำ First Step on Tour ค่ะ สัมภาษณ์ค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ก็ดีนะ
<laughs> อันนี้คือพี่ตุ๊กนะคะ แม่บ้านประจำ First Step on Tour เราทำกับข้าวอร่อย อร่อยค่ะ
ถ้าบ่แซ่บก็สิบ่ได้กิน
เฮ้ยอย่ากัดฟันพูดเลยอย่ากัดฟันพูดอย่ากัดฟันพูด
อันนี้คือกองขยะเรานะ
จ้าค่ะ
เรามาดูอีกคนนะคะ นี่พี่ขวัญค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่บ้าน
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกอุ่นแทนค่ะ
อุ่นแทนใครคะ
อุ่นแทนคนนอนข้างล่าง
ระ บายความเก็บกดที่มีหน่อยคะเรื่องเมื่อคืน
ทุกวิถีทางที่จะหลอกล่อก็ไม่สำเร็จ
<laughs>
เพื่อที่จะเอาผ้าห่มคืน หลักฐานมีค่ะ
ค่ะ หลักฐานมีเดี๋ยวเราเอาไปโพสนะคะ
เจ็บนี้อีกนานค่ะ
ค่ะ
ฟังไหม
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่คืออาหารการกินบริเวณภายในเต็นท์ของ First Step on Tour นะคะ เรามาดูแก๊งผู้ชายกันบ้างนะคะ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ น้องเอี่ยว อันนี้เป็นสไตล์แนวๆนะคะ มีแนวเดียวในขับ First Step เราเลยนะ ดร.ฟูมาเองค่ะ สัมภาษณ์หน่อยน้องรู้สึกยังไง
อ่ะนะ
อ่ะนะ อี
พูดน้อยต่อยหนัก พูดน้อยต่อยหนัก
ฮูฮูอีอีคิคิ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ อันนี้พี่ใหญ่ของงานนะคะ พี่ใหญ่ของงานพี่ปาล์ม
โอ้ยยังมีอีกเยอะครับ
ยังมีใหญ่กว่า
ปาล์มครับยังมีใหญ่กว่า
เดี๋ยวพี่ใหญ่กว่าอยู่
ปาล์มครับ ดีครับ
รู้สึกยังไงคะ ยังไม่ได้ถามเลยค่ะ
ดีครับ
พี่อย่าเพิ่งตอบสิคะ
ไม่เรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็เกือบไปไม่รอดเหมือนกันนะรถ <laughs> เกือบได้เข็นเกือบได้เข็น ในชาร์จมีปัญหานิดหน่อยครับแต่ก็วิ่งตาม 4G63 อ่ะมันแรงขนาดไหนมันก็ต้องรออ่ะ เพราะกูตามตัว <laughs> โอเคครับดีครับ
เดี๋ยวต่อไปเรามาดูพี่คนนี้ค่ะ พี่คนนี้ใหญ่ที่สุดค่ะ
ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
พี่บอลนะคะ พี่บอล
ครับ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไง
ก็ขับมาก็หลงทางครับ แต่ว่าหลงทางยังพอทนครับ แต่เราทนเพราะหลงเธอครับ
โอ้ย
อย่าให้พี่ต่อตื่นแล้วกัน
คำคมนี่บาดใจซะเหลือเกิน
เออครับ
รู้สึกยังไงกับผาเก็บตะวันครั้งนี้การออกทริปครั้งนี้คะ
โอ้ เหงาหงอยครับไม่มีคู่กับเขา ต้องนอนใช้ยางแหละครับ
โอ้ยางแหลกนะคะ
มีตัวอุ่นใจอยู่
วิธีการสาธิตวิธีการใช้ยางแหลกได้ไหมคะเป็นไงอ๋อ
เก็บไปแล้วครับ สัมภาษณ์เต็มต่อไป
เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้นะคะ คู่เกย์
หอมหอมหอม
สัมภาษณ์คนนี้ก่อนนะคะ รู้สึกยังไงคะในการ on tour ครั้งนี้
ไม่ต้องถามว่าเมื่อคืนเนี่ยใครเป็นเมียใครเป็นผัว
ครับสุดยอดครับ
อะไรนะคะ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดได้แค่นี้เหรอคะ
สุดยอด
สวดยอดไปเลยลูกเพี้ย
สุดยอดเลย
เมื่อคืนเสียงอะไรอีกได้ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณพีรพลลือชา
มึงไม่ต้องชื่อเต็มก็ได้มั้ง
<laughs> คุณเพียวค่ะ รู้สึกยังไงคะ
ประทับใจครับ
ประทับใจแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ก็
ประทับใจครับเมาก่อนกลับก่อนหลับก่อน
<laughs>
เมาหลับ
อันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นไม่เกี่ยว ก็ทุกครั้งที่จัดทริปอะ ล่มตลอดครั้งนี้ทริปแรกประทับใจมากเลยครับ ที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้
สวดยอด สวดยอดไปเลยค่ะ สวดยอด
เอาแบบตัวใหญ่หน่วยใหญ่
เดี๋ยวเราตามมาดูคนนี้
เฮ้ยลืมบอกครั้งต่อไปทะเลเว้ย
<laughs> เรามาดูคนนี้ หันหน้ามาหน่อยค่ะนี่ชื่อนุชนะคะ ถามความประทับใจหน่อยค่ะ
หนาวมากเลยค่ะเมื่อคืน
ได้ทำอะไรในเต็นท์หรือเปล่าคะ
ไม่ได้ทำค่ะ ผมพายฟิล์มด้วย
อืม
ฟิล์มที่หนาว
อ๋อค่ะ เป็นห่วงแฟนมากๆเลยคนนี้
อะไรนะ
เดี๋ยวเราตามมาดูอีกคนนึงนะคะ แฟนของเด็กแนวแบบออกสไตล์ชิคชิคเซอร์เซอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราสัมภาษณ์ได้ทำไมครับ
ต้องสัมภาษณ์น้องเขา รู้สึกยังไงคะที่มีแฟนแบบเนี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงมีแฟน
รู้สึกยังไงคะ รู้สึกว่าโดนหลอกมาหรือเปล่าคะ
กูคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย
ถูก
อ๋อ
รู้สึกยังไงโดนหลอกมาหรือเปล่าคะน้องพี่ขอสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัว
หลอกมาไม่สำคัญเว้ย
ไม่โดน <laughs> แล้วเมื่อคืนนี้เป็นสุภาพบุรุษพอไหมคะ ให้น้องชงเหล้าคนเดียวนี่ <laughs> น้องบอกเลยไม่เป็นสุภาพบุรุษเลยให้ชงเหล้าอ่ะแฟนไม่ช่วยอ่ะ
แต่ทรงผมมันแนวจริงนะ
นี่นะคะ คือบรรยากาศรอบๆตามมาดูตามมาดู นี่นะคะ คือบรรยากาศรอบๆ ภายในผาเก็บตะวัน ใครจะถือให้จะปิดท้ายแล้ว <laughs> แล้วจะยืนหันหลังไปทางนู้น
เดี๋ยวคนสุดท้าย
ค่ะ คนถ่ายยังไม่โดนสัมภาษณ์เลยค่ะ
สุดท้ายค่ะ อ่า
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะ อีกสมาชิกคนหนึ่งก็คืออ้อมนะคะ อยากจะฝากไว้ว่า อยากจะฝากถึงสมาชิกทุกคนว่า <laughs> ขอพูดกันได้ไหมคะ ขอพูดกันได้ใช่ไหมใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่าความประทับใจครั้งนี้เรามีทั้งการสนุกมีความสุข อาจจะมีการแบ่งปันกันต่างๆนานาทำให้เห็นความสามัคคีในกลุ่ม ซึ่งครั้งหน้าเราอาจจะมีการออกทริปที่อื่นอีก หวังว่าเราคงจะมีคนมาหนาแน่นกว่าเดิม ก็คือมีคนมาเพิ่มกว่าเดิม นอกจากนี้แต่แค่อยู่แค่นี้เราก็มีความสุขแล้ว
อยากให้มีคนมาเพิ่ม
แต่เราอยากให้มีสมาชิกเข้ามาเพิ่มเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ จะได้มาเห็น จะได้มาแชร์ความสนุกกันว่าเราสนุกแค่ไหน สุดท้ายนี้จะพี่จะน้องหรือจะเพื่อนหรือจะใครก็ช่าง พวกเราก็คือ first step
เย
เย้บ๊ายบายค่ะ
้
สวัสดีค่ะ